สรุป SmackDown สิบสาม มิถุนา สองพันยี่สิบห้า แบบไวไฟลุก JohnCena ออกมาบอกว่าสำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเกิดมาจากแผนของเขาทั้งหมด CodyRhodes ออกมาบอกว่าบักขี้โมแรนดี้ออตันออกมาบอกว่าเขาจะชนะ King of the Ring ให้ได้ และจะซัดหมดไม่ว่าใครจะมาขวาง LAKnight ออกมาบอกว่าเขาจะจัดการทุกคนและคว้าแชมป์จาก JohnCena รอนคิลลิงออกมาเล่นงาน JohnCena สี่เศร้าทัวร์นาเมนต์ King of the Ring LAKnight แรนดี้ออตันคาเมโลเฮสอลิสเตอร์แบล็กท้ายแมตช์ดับเบิลบอลออกมาเล่นงาน LAKnight เมโลจะโดดใส่ไนท์แต่โดน อาร์ เค โอ แรนดี้ออตันเข้ารอบเจคอบฟาดูออกมาพูดเรื่องที่เขาหันหลังให้กับ SoloSikoa โซโลออกมาพูดผ่านจอว่ากูจะให้อภัยมึงถ้ามึงบอกรักกูอีกครั้งสี่เศร้าทัวร์นาเมนต์ Queen of the Ring เจดคากิล มิชิน ไพเพอร์นีเวนไนอาแจ็คเจดชนะไปได้ด้วยการใช้จเด็ดเฟสเฟ่อาปาเจเฮใส่ไพเพอร์นีเวนนาโอมิเอาบอกว่าเธอจะเล่นงานทิฟฟี่สตราตันทิฟฟี่เอาบอกว่าเอาเลยกูอยู่นี่แล้ว cash in เลยสิไนอาแจ็คออกมาเล่นงานทิฟฟี่นาโอมิจะเข้าไป cash in แต่ไนอาแจ็คไม่ให้ วาย แอนด์ ซิก เอาชนะ Motor City Machine กันไปได้ด้วย leg drop จาก Dexter Lumis JohnCena ออกมาท้าทายรอนคิลลิงเซียมพังออกบอกว่าทำไมนิสัยพวกเราเหมือนสลับกันเองจาก สิบ ปีก่อนจังวะ ทั้งคู่โศกันไปสักพัก แต่ก็เป็นรอนคิลลิงที่ออกมาเล่นงานซีนาด้วย เอส ที เอฟ สี่เศร้าทัวร์นาเมนต์ Queen of the Ring Charlotte Flair Alexa Bliss Alba Fyre Candice LeRae Alexa ชนะไปได้ด้วย Sister Abigail ดี ดี ที ตัดหน้า Charlotte สี่เศร้าทัวร์นาเมนต์ King of the Ring CodyRhodes ชินสุเกะนากามุระอันดราเดดาเมนพรีสท้ายแมตช์ชินสุเกะปาดคอนานเกินโคดี้จึงแก้ท่าด้วย Cross Rhodes เอาชนะไปได้ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับ SmackDown วันนี้ก็ลองเอามาแชร์กันได้ครับ